สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมนะครับแม็กเบาไทยนะครับผมมาไต่แมงกอกนะครับ ออกมาไต่แมงกอก นะครับอยู่ที่ป่าอ้อย ต่อนะครับ มื่อนี้มาไต่แมงกอกครับผม การไต่แมงกอกนะครับ หาไต่น้ำป่าอ้อยเก่านะครับป่าอ้อยต่อนะครับผม แมงกอกก็ไต่ออกมานะครับ อันนี้เห็นแล้วตัวนึง เห็นปะไฟแห้งหมด นี่ครับ เห็นปะครับ ก็จะมีแมงกอกนะครับผม เขาก็มาใส่ในขวดนะครับเอาขวดมาใส่ เจออีกแล้วครับ กำลังหยอกกันเลย เห็นไหมครับ ตัวผู้กับตัวเมียครับ ใส่ขวดไป ไง จะไปไหนเสีย กำลังต่อท้ายกันเลยนะครับตัวผู้ตัวเมีย แมงก๊อกนะครับ จะไปไหนจะไปไหน เก็บใส่ขวดไปครับ ง่าย ไม่แล้วครับ ตัวนี้มัน อ้อยต่อนะครับป้าเนี่ย มันอ้อยต่อแต่ว่า รู้สึกว่าจะร้ายก็อ้อยต่อ ขนาดว่ามันอ้อยต่อได้พี่น้อง หลายนะค่อนข้างสิหลายก็อ้อยต่อเลย มันจะบ้าง เดี๋ยวเรากดหัวแล้ว ถ้าเป็นตัวแม่แล้วมันจะมีไข่น้ำเนาะ ตัวนึง จับใส่ขวดโค้กไปครับ นี่ครับ ตัวนึง ก็ได้เก็บเยอะเนี่ย เห็นครับ จะไปใส่จะไปใส่ จะไปใส่ ผัวกับเมียจะไปใส่ หายตัวนึง เขานี่เหงาอ้อยครับตัวเมีย เจ็บ ตัวเมียครับ นู่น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  ปุ๊บ อีกตัวหนึ่ง โอ้เยอะเยอะเยอะ บังคับคนมาไต่แมงกอกครับผม วานมาเอาบุญครับผม <laughs> คนหลายครับ ครั้งนี้ก็มี คนมาไต่แมงกอกครับผม มาดูกันมาดูกัน แมงกอกนะครับแมงกอก มันครับผม ปอนกขุม เห็นปะ นกขุมสองตัวครับ นี่ โอเคเฮาบ่ไปกวนมันนะครับเฮามาหาแมงกอกนะครับ เราไม่เอามันนะครับ นี่ไงแมงกอกของเรา ปึ๊บ นี่ครับ ใส่ไป นี่ครับผม ผลงานนะครับแมงกอกนะครับ หลายเตือพี่น้อง พอได้กินนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นได้ขวดโคกน้ำนะครับผม ในขวดโคก เกือบเตรียมขวดนะครับเอาละประมาณนี้นะครับ พอได้ขวดกินนะครับมื้อนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับมื้อนี้มาไต่แมงกอกแล้วพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาไต่แมงกอกมื้อนี้ก็ มีอยู่นะครับเนาะพอได้เก็บอยู่นะครับพอได้เก็บพอได้กินพอได้ขัวอยู่นะครับผม บ่ได้มาด่วนนะครับมาเอาพ่อได้ขัวนะครับผมบ่ได้ แต่หลายที่จริงมันหลายอยู่นะครับ ไปเก็บย่ามเก็บก็ถือว่าเห็นไว้อยู่นะครับเนาะบ่ถือว่าอึดนะครับพ่อได้เก็บอยู่นะครับผมสำหรับ แมงกอกนะครับแมงกอกในป่าอ้อยนะครับผมโอเคครับมื้อนี้มีแค่นี้นะครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac เบาไทยน้ำแน่ก็แล้วกันนะครับผมไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปสวัสดีครับ